ที่สองสำหรับรอบนี้นะครับอาจารย์แก้วสรรนะครับแล้วก็ หม่อมหลวงณัฐกรนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดแน่นอนนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามก็ยังดูเหมือนกับวัวหายแล้วล้อมคอกอยู่ดีนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยไม่เป็นไรละมันผ่านมาแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสได้ยังไงบ้างนะครับขอเรียนถามอาจารย์แก้วสรรก่อนครับ
กี่รอบแล้วฮะถึงจะพอ มันไม่ได้ละฮะ มันเป็นสิ่งบอกเหตุเลยว่ามันมีการเลินเล่อมีการละเว้นหน้าที่อย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้น ขณะนี้เนี่ยเท่าที่ตรวจสอบดูเข้าใจว่า มีการขออนุญาตสร้างอาคาร แต่พอมีการปรับปรุงการใช้ตอนแรกคงน่าจะเป็นอาคารพาณิชย์แต่พอมีการปรับปรุงการใช้ไปเป็นอาคารสาธารณะนะครับเป็นผับเนี่ย ตรงนี้มันต้องขออนุญาตใช้อาคารเพราะเปลี่ยนการใช้ถ้ามีการต่อเติมก็ต้องขอ เท่าที่ตรวจสอบดูไม่มี นะฮะ ตามกฎหมายในหน้าที่ของกทมที่จะต้องไปตรวจนะครับเป็นระยะเวลาตามข้อกำหนดเนี่ยมันมีระเบียบอยู่ นั้นถ้าผมเป็นผอ.เขตซึ่งได้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าตามพระราชบัญญัติอาคารเนี่ย ผมมีหน้าที่ที่จะต้องตรวจ นะครับอาคารสาธารณะนะโดยเฉพาะที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ประเภทว่าไหม้แล้วมืดกันหมดอยู่ไหนวะไปไหนไม่เป็นนะฮะโรงหนัง นะฮะผับ สองงานนี้อันตรายสูงสุด นะฮะเพราะการตรวจอย่างเป็นกิจวัตรนะครับแล้วก็ การตักเตือนการปิดการปรับตัวนี้ต้องเยี่ยมมากนะฮะในความเห็นของผมเพราะว่าอะไรฮะผมพูดจากอะไรผมพูดจากอำเภอใจเหรอ ในรัฐธรรมนูญนะฮะ3 ฉบับด้วยกันละ รวมทั้งในตำรานานาประเทศเนี่ยเขายืนว่าถ้าเป็นเรื่อง safety ของอาคารเนี่ยนะฮะ ถ้าเผื่อฝ่ายรัฐนี่ย่อหย่อนนะไม่ทำตามหน้าที่ที่กฎหมายคุ้มครองไว้เนี่ยนะฮะ เขาถือว่ากทมเนี่ยจะต้องรับผิด นะครับต่อผู้ตายหรือญาติพี่น้องเขาเนี่ยโดยปราศจากเงื่อนไข เพราะเขาถือไปเลยว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่ต้องประกันกับราษฎรเลย นะครับ เป็นประกันเลยนะฮะถ้าคุณเข้าไปเที่ยวผับแล้วเนี่ยถ้าไฟไหม้ปั๊บเนี่ยนะฮะ กริ่งเตือนขึ้นนะฮะทางหนีไฟจะต้องเห็นไฟนี่ต้อง stand alone เรืองแสงได้ไฟนำทางขึ้นสปริงเกิลเข้า นะครับส่วนบรรดาวัสดุลามไฟเนี่ยต้องห้าม
ครับ
นะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นจุดที่กทมเราบกพร่องในหน้าที่
ก็ หมดเวลา ผมฝากทั้งสี่ท่านไว้เลยนะฮะ พรุ่งนี้ถ้าท่านไม่ได้ไปหาเสียงเนี่ยท่านเดินไปที่เขากำลังสร้างคอนโดมิเนียมโดยเฉพาะที่อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ผมเอาหัวเป็นประกันว่าท่านไปขอซื้อแล้วท่านถามหาใบอนุญาตไม่มีสักเจ้าหนึ่งครับบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใบอนุญาตผิดกฎหมายบอกฝั่งตรงกันข้ามก็ไม่มีครับคุณดำรง ผมเคยนำเรื่องนี้ไปพูดในรายการโทรทัศน์รายการอื่นก็คนไปลือกันว่าผมจะคงจะลงสมัครผู้ว่ากทมมั้งแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่ครับเนี่ยอย่างนี้ฮะอีกตัวเลขอีกอันหนึ่งถ้าท่านเข้าไปเป็นแล้วท่านสามารถสืบได้ในจำนวน 3,000 ตึก 3,000 อาคารในกทมมีถูกกฎหมายเพียง200 อาคารเท่านั้นนอกนั้นผิดกฎหมายทั้งหมดอาจจะเป็นคำถามถามอาจารย์แก้วสรรต่อไป
ก็คือ ถ้าจะถามถึงความละเลยของรัฐบ้านเราเนี่ยนะฮะ โรงกลั่นน้ำมันที่ระยองยังไม่รับใบอนุญาตที่รู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเฉพาะ priority ก่อนเนี่ย
เขาบอกสร้างไปขอไป
นะเอาเฉพาะที่เป็น priority ก่อนที่น้องเขาถามเนี่ย
ครับ
อาคารสาธารณะที่เป็นกลางคืนนะครับ ผับนะครับแล้วก็โรงหนังเอาแค่นี้ก่อนผมขอแค่นี้ก่อน นะครับว่าระบบเตือนไฟต้องพร้อมนะการหนีการเทสต้องพร้อม นั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแรกที่ผมว่ากทมเนี่ยนะฮะจะต้อง กวดขันทันทีแล้วการให้อำนาจแก่เขต แล้วเสาชิงช้าเนี่ยต้อง double นะฮะต้องเช็ค นะครับถ้าไม่ไว้ใจข้าราชการในการจ้างบริษัทที่ปรึกษาครับแล้วท้ายที่สุดนะพี่ ทั้งหมดนี่มันไม่ได้สะท้อนว่ากทมย่อหย่อนนะฮะมันสะท้อนเพราะประเทศนี้เนี่ยไม่เคยแคร์เรื่องการให้การศึกษาเรื่องความปลอดภัย นะเพราะฉะนั้นโรงเรียนกทมหรือโรงเรียนประถมทุกแห่งนะครับต้องเริ่มแต่ตรงนี้ เพราะถ้าเราจะเข้าไปในอาคาร public อาคารสาธารณะเนี่ยนะฮะเราต้องดูอะไรระบบหนีไฟจะเป็นอย่างนี้ตามกฎหมายจะเป็นอย่างนี้ถ้าลงเรือนะฮะต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
มันต้อง train เป็นความนึกคิดอันนี้ตั้งแต่แรก นะครับในโรงเรียนเนี่ยต้องจัดซ้อมหนีไฟให้เด็กเข้าใจบอกว่า
ครับ
safety first
ครับ
ก็หมดเวลาขอบคุณครับ
หมดเวลาครับโอเคครับ
คุณณัฐกรเทวกุลครับเชิญครับ
คือโดยรวมเนี่ยนะฮะมีผับ และเธคในกรุงเทพมหานครเยอะที่ ขออนุญาตกทมเพื่อสร้างเป็นอาคารธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่เป็นอาคารที่สามารถ เปิดให้สาธารณชนเข้ามาชุมนุมเป็นจำนวนมากได้นะแต่บังเอิญเสร็จแล้วก็ไปขออนุญาตตำรวจตำรวจให้อนุญาตเปิดเป็นผับ เปิดผับเปิดเป็นเธค ถ้าเป็นร้านเล็กๆเนี่ยก็เงียบๆไปไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ที่ ใหญ่ขนาดซันติก้าหรือมีในหลายแห่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดไม่ได้มาบอกกรุงเทพมหานครอีกรอบหนึ่งเนี่ย ไม่ได้มาเปลี่ยนใบ อนุญาตอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วถือว่าผิดนะเพราะฉะนั้นกทมเองเนี่ยต้องเข้มงวดตรงนี้ ทีมงานเนี่ยต้องเข้าไปตรวจอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยทุก3 เดือน คำว่าตรวจไม่ใช่เข้าไปดูแค่ว่าตกลงผับนี้เนี่ย อาคารมันทรุดหรือเปล่าหรือเสียงเนี่ย เสียงกลางคืนมันดังแล้วก็รบกวนชาวบ้านอยู่ คำว่าตรวจก็คือว่าคุณต้องไปดูเลยว่าระบบ นะที่จะทำให้คนสามารถออกจากพื้นที่ได้ถ้าเกิดมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นเหตุการณ์เพลิงไหม้เนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่า ทางออกฉุกเฉินเนี่ย ถึงเวลามันใช้ได้ไหม ไฟดับเพลิงไหม้ มันมีไฟฉุกเฉินที่ชี้ไปที่ทางออกไหม นอกเหนือไปจากนั้นระบบการป้องกันอัคคีภัยในเบื้องต้นก่อนที่พนักงานดับเพลิงจะไปถึงอย่างเช่นพวกที่สปริงเกอร์ที่พ่นน้ำลงมาเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณเป็นสถานที่เป็นผับเป็นเธคใหญ่ๆขนาดอย่างซันติก้าหรือที่อื่น คุณต้องมีพวกนี้อย่างเพียบพร้อมถ้าคุณไม่มีกทมต้องสั่งปิด เพราะว่าแสดงว่าคุณไม่พร้อมที่จะให้บริการคนจำนวนมาก นอกเหนือไปจากนั้นสิ่งที่ควรจะทำสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนที่รับบริการคนจำนวนมากเนี่ยคุณจะต้องเริ่มที่จะใช้วัฒนธรรมที่ต้องดึงมาจากต่างประเทศในการเที่ยวกลางคืน ซึ่งเมืองไทยไม่ทำแต่ว่าคุณจะทำ ก็คือให้คน ที่เขา ไปถึงเนี่ยใหม่ๆเนี่ยต่อคิว ข้างในถ้าคนเต็มแล้วเกิน limit แล้วห้ามเข้า เราว่าเราอพยพคนจะง่ายขึ้น
อันนี้คงเป็นความฝันนะคุณ รัตกร
ไม่ทำได้ฮะทำได้คือกทมต้องเข้มงวดสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าผู้ว่าต้องเด็ดขาดตรงนี้
ครับ
ทีมงานที่จะลงไปปฏิบัติงานในเขตเนี่ยนะฮะ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยงานทางด้านโยธาทางด้านอนามัยเนี่ยต้องร่วมมือกันต้องตั้งเป็นศูนย์ป้องกันและ บรรเทาสาธารณภัยที่หรือถ้ามีอยู่แล้วจริงแล้วมันไม่ต้องตั้งศูนย์ใหม่หรอกนะฮะบางคนบอกให้ตั้งศูนย์ หน่วยงานเดิมทำได้แล้วต้องเข้มงวดแล้วก็ให้คนตระหนักถึงความสำคัญและตระหนักถึง สิ่งเลวร้ายที่ตามมาถ้าเกิดเราปล่อยให้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่คาราคาซังผมเชื่อว่ามีเธคในกรุงเทพใหญ่ๆที่ไม่พร้อมเหมือนซันติก้าเวลามีเพลิงไหม้
ครับ
อีกอย่างน้อย 20-30 ต้องมี
ผมก็คิดว่ามีจำนวนอีกมากมายนะฮะทีนี้การที่ตรวจไม่เช็คไม่ครบเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานาน
แน่นอนแน่นอน
แล้วก็มีแนวความคิดนะฮะ
ฮะ
ว่ามีการถ้าเราบังคับให้มีการทำประกัน
ครับ ครับ
และอาศัยโครงสร้างของเรื่องการประกันเนี่ยมาเป็นตัวตรวจสอบช่วยด้วยเนี่ย
คือผมมองว่า
ไม่ทราบคุณปลื้มมอง
ถ้าเกิดคุณจะเปิดเป็นสถานที่ให้คนมาเที่ยวกลางคืนผมจะเริ่มที่รายใหญ่นะรายเล็กคุณเปิดเป็นร้านกินเหล้าอะไรเชิญ
ครับ
มันยังไม่ใช่ประเด็นหลักตอนนี้รายใหญ่ คือทุกคนรู้อยู่แล้วไงคุณขับรถรอบกรุงเทพเนี่ยขับใหญ่ๆเนี่ยคุณนึกขึ้นมาได้สัก10 แห่ง
ครับ
รายใหญ่เนี่ยกทมส่งทีมเข้าไปตรวจเลย คุณทดสอบให้เราดูว่าวิธีการอพยพคนในช่วงฉุกเฉินถ้าเกิดมีเพลิงไหม้คุณทำอย่างไร ถ้า work เราปล่อยให้คุณอยู่ต่อถ้าไม่ work เราปิดกทมมีอำนาจสั่งปิดไม่ใช่ไม่มี นะฮะถ้าเกิดคุณเป็นที่ที่จะให้สาธารณชนเข้าไปใช้กทมต้องเข้มงวดและโหดในเรื่องนี้เพราะว่ามันเรื่องชีวิตประชาชน
ก็หมดเวลาครับขอบพระ